สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้เครื่องเข้านะครับ เป็นเครื่องอบขนมแล้วก็พวกชั้น rack นะครับ และถาดใส่ขนมปังนะครับ ของบริษัท DP Food and Bakery Equipment จำกัดนะครับ บริษัทในเครือของบริษัท D Package Sales Service 2019 จำกัด และบริษัท Packing Machine for Rent จำกัดนะครับ วันนี้เราลงเครื่องที่โกดังใหม่นะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 0958890016 0919892095 นะครับ และทีมงานขายของบริษัท DP Food ยินดีให้บริการครับผม วันนี้ผู้ชายไม่อยู่เหลือแต่กระเทย อันนี้ลงตู้อบนะครับ เป็นตู้อบโอเว่นแบบจานหมุนนะครับ เป็นเครื่องเล็กนะครับ ตัวนี้ไม่เกิน 400,000 บาทนะครับ ประมาณ 400,000 บาทนะครับ ประมาณนี้ขายได้ครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ บริษัท DP Food and Bakery Equipment จำกัดครับ เข้าจริงขายจริงส่งจริงครับ ขอบคุณครับ